สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับกล้องวงจรปิดใส่ซิม ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ ในปัจจุบันกล้องวงจรปิดพัฒนาไปไกลมากครับ โดยเฉพาะที่ที่ห่างไกลที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เราก็สามารถใช้กล้องวงจรปิดได้ โดยการใช้กล้องวงจรปิดที่ใส่ซิมการ์ดครับ เพียงแค่เรามีซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตใส่ลงไปในกล้องวงจรปิด เราก็สามารถใช้ได้เลยครับ สามารถใช้ดูพื้นที่หรือสิ่งต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องง้อ Wi-Fi เลยครับ ครับ และในปัจจุบัน กล้องวงจรปิดใส่ซิม มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นเครื่องมือในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด กล้องวงจรปิดใส่ซิมทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกล้องวงจรปิดใส่ซิมยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันกล้องวงจรปิดใส่ซิม มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับกล้องวงจรปิดใส่ซิม ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 10 กล้องวงจรปิดใส่ซิม VSTARCAM รุ่น BG69-TZ ครับเป็นแบรนด์ดังที่ทำออกมาหลายรุ่น โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นไร้สาย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผ่นโซลาร์เซลล์ พร้อมทั้งใส่ซิม 4G ได้อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า 100%เลยครับ โดดเด่นด้วยระบบภาพสี PTZ Outdoor 3M AI CCTV ให้ภาพที่คมชัด 2 ล้านพิกเซล ขนาดภาพ 1080p สามารถหมุนขึ้นลงซ้ายขวาพูดคุยได้ ลำโพงดังดี สามารถดูภาพสดผ่านแอป VSTARCAM กลางคืนให้ภาพที่คมชัด แม้มืดสนิทยังมีระบบอินฟราเรดติดตั้งง่ายได้ทุกที่ และยังกันน้ำกันฝุ่นกันฝนอีกด้วยครับ เฉพาะตัวกล้องและแผงโซลาร์เซลล์ราคาอยู่ที่ 1,749 บาท อันดับ 9 กล้องวงจรปิดใส่ซิม Axon รุ่น Allow ครับเป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจมาก เพราะให้ความชัดระดับ Full HD 1080p เก็บรายละเอียดของภาพได้ดีเยี่ยมและให้สีที่ตรงกับภาพจริง สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในภายนอกอาคาร กลางแจ้งและสามารถกันน้ำกันฝน กันแดดและฝุ่นละอองในระดับ IP65 Two Way Audio มีไมค์และลำโพงสามารถสนทนาผ่านกล้องได้ สะดวกและรวดเร็ว ตัวกล้องสามารถหมุนรอบทิศทางได้ 300 องศา ขึ้นลง 90 องศา กลางคืนก็ให้ภาพที่คมชัด มีอินฟราเรด 6 ดวงและ LED 9 ดวง สามารถใส่ซิม 4G ได้ทุกเครือข่าย โดยไม่ง้อ Wi-Fi เลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท อันดับ 8 กล้องวงจรปิดใส่ซิม ไทฟิกแกดเจ็ตรุ่นสไปเดอร์ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มียอดขายสูงและน่าใช้ โดดเด่นด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง ตัวกล้องมีคุณภาพสูง สามารถใส่ซิมที่ตัวกล้องและเป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อได้ 8 อุปกรณ์ โดยรองรับซิมค่าย AIS ให้ภาพคมชัดทุกรายละเอียดด้วย Full HD ที่ 1080p สามารถหมุนซ้ายและขวา 320 องศา และขึ้นลงได้ 90 องศา มีระบบตรวจจับภาพเคลื่อนไหวอัตโนมัติ สามารถสนทนาได้ 2 ทาง โต้ตอบกันได้ สามารถมองเห็นภาพชัดเจนในเวลากลางคืน ด้วยอินฟราเรด 4 ดวงใหญ่ และ LED 4 ดวงใหญ่ มาพร้อมกับไซเรนเสียงสุนัขเห่า ปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบเลยครับ ราคาอยู่ที่ 2,411 บาท อันดับ 7 กล้องวงจรปิดใส่ซิมลีโคครับแบรนด์นี้โดดเด่นที่ดีไซน์สวยงาม ดูทันสมัยและเรียบหรู ขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถตั้งได้ทุกที่ ใช้งานก็แสนง่ายโดยไม่ต้องง้อ Wi-Fi และไม่ต้องมีเน็ตบ้านอีกต่อไป สามารถดูภาพสดๆ แบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือ ใช้เลนส์ Super Full HD ให้ความชัดและความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล รองรับซิม 4G ทุกเครือข่ายในประเทศไทย ทนทุกสภาพอากาศกันน้ำกันฝุ่นด้วย IP66 มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเกรดสูงสุด 9,000 มิลลิแอมป์ดังนั้นจึงสามารถพกพาได้อีกด้วยครับ ใช้งานง่ายด้วยเมนูภาษาไทยด้วยแอป Leco สินค้าทุกชิ้นประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาท อันดับ 6 กล้องวงจรปิดใส่ซิม TJ Solar CCTV ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีและราคาไม่แพง และเป็นกล้องที่ไม่ง้อ Wi-Fi และกระแสไฟฟ้าเลยครับ เพราะว่ามีแผงโซล่าเซลล์ในตัว และยังสามารถใส่ซิมได้อีกด้วย ครบครันมากๆเลย เหมาะกับการใช้ในถิ่นทุรกันดารเป็นอย่างดี ตัวกล้องสามารถหมุนได้ 355 องศาในแนวนอน และหมุน 90 องศาในแนวตั้ง ให้ภาพคมชัดที่ 1080p มีระบบติดตามการเคลื่อนไหว ใช้งานได้ดีในเวลากลางคืน มีระบบอินฟราเรดและไฟ LED 6 ดวง กันน้ำและกันฝุ่นและระบบป้องกันฟ้าผ่าอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 1,080 บาท อันดับ 5 กล้องวงจรปิดใส่ซิม อิจิโกะโซล่าครับเป็นอีกหนึ่งกล้องวงจรปิดแบรนด์ดัง สินค้าได้คุณภาพมาตรฐาน เป็นกล้องแบบใช้ภายนอกกันน้ำกันฝุ่น ดูผ่านมือถือออนไลน์ได้แบบสดๆ โดยไม่ต้องใช้ Wi-Fi และกระแสไฟฟ้า ให้ภาพความละเอียดที่ 1080p Full HD มีฟังก์ชันต่างๆ มาตรฐานใช้งานง่าย มีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนและการเคลื่อนไหว ระบบอินฟราเรดคมชัด แม้ในเวลากลางคืนที่มีแสงน้อย มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์1แผงติดในตัว และมีความจุของแบต 8,000 มิลลิแอมป์ใครที่ต้องการติดในพื้นที่ห่างไกล ใช้ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ 2,122 บาท อันดับ 4 กล้องวงจรปิดใส่ซิม V380 Pro ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่มียอดจำหน่ายสูง ราคาไม่แรง เหมาะกับการใช้งานในที่ห่างไกลและพื้นที่ทุรกันดาร เป็นกล้องวงจรปิดพลังงานแสงอาทิตย์ standby ได้ 365 วัน มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ 8 วัตต์ชาร์จเร็ว เป็นแบบแยกการติดตั้ง สามารถใส่ซิม 4G ได้ทุกเครือข่าย และไม่ง้อ Wi-Fi เลยครับ ให้ภาพความละเอียดสูงที่ 1080p ตัวกล้องหมุนได้ 355 องศาในแนวนอน และ 90 องศาในแนวตั้ง คมชัดด้วยระบบอินฟราเรดในเวลากลางคืน และมีไฟ LED ในตัว สามารถดูออนไลน์ผ่านแอปและโต้ตอบได้ มีระบบติดตามการเคลื่อนไหว และที่สำคัญมีแบตเตอรี่ในตัวถึง 10,000 มิลลิแอมป์เลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,599 บาท อันดับ 3 กล้องวงจรปิดใส่ซิม Aura Solar CCTV ครับ รุ่นนี้มีความโดดเด่นที่เป็นรุ่นเลนส์คู่ เหมือนกับมีกล้องวงจรปิด 2 ตัวในเครื่องเดียวครับ โดยให้ภาพแยกกันทั้งสองมุมมอง ให้ภาพแบบพาโนรามา 360 องศา กล้องตัวล่างสามารถปรับหมุนได้ หมุนแนวนอน 355 องศา หมุนแนวตั้ง 90 องศา สามารถใส่ซิม และมีแผงโซลาร์เซลล์ในตัว ดังนั้นไม่ต้องง้อ Wi-Fi และกระแสไฟฟ้าเลยครับ เหมาะกับการไปติดตั้งในถิ่นทุรกันดาร ติดตั้งเองก็แสนง่าย มีโหมดอินฟราเรดในเวลากลางคืน มีโหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว และใช้งานได้อย่างเรียลไทม์ สามารถโต้ตอบได้ผ่านแอปพลิเคชันครับ ราคาอยู่ที่ 1,330 บาท อันดับ 2 กล้องวงจรปิดใส่ซิม VSTARCAM รุ่น CG49L ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์นี้ที่ติดอันดับเข้ามา โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะกับการติดตั้งภายในบ้าน ให้ภาพความละเอียดสูงถึง Super HD ที่ 1296p รองรับการเชื่อมต่อซิม 4G ทุกเครือข่าย กล้องสามารถหมุนได้รอบตัว ซ้ายขวา 348 องศา ขึ้นลง 70 องศา มีไมโครโฟนและลำโพงในตัวพูดคุยโต้ตอบได้ มีไฟไซเรนและเสียงไซเรน ป้องกันการขโมย มาพร้อมกับไฟ LED และไฟอินฟราเรดให้ภาพชัดเจนในเวลากลางคืน ใช้งานก็แสนง่ายเพียงโหลดแอป และเมนูก็ยังเป็นภาษาไทยอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 849 บาท อันดับหนึ่งได้แก่ กล้องวงจรปิดใส่ซิม HVISION ครับเป็นกล้องที่มียอดขายสูง หลายคนนิยมใช้ และราคาไม่แพงมากนัก รองรับซิมทุกเครือข่าย ใช้งานก็แสนง่ายเพียงเอากล้องเสียบกับไฟบ้านแล้วโหลดแอปในมือถือก็สามารถใช้งานได้ทันที เหมาะกับการติดตั้งทั้งในและนอกบ้าน สามารถกันน้ำกันฝุ่นละอองได้ สามารถหมุนควบคุม พูดตอบโต้ อัดเสียงได้ มีระบบติดตามการเคลื่อนไหว ให้ภาพชัดแม้ในเวลากลางคืน มีระบบอินฟราเรดระยะไกลสูงสุด 20-50 เมตร และยังมีไฟ LED หน้ากล้องซึ่งสามารถใช้เป็นไฟทางได้ สามารถดูภาพออนไลน์ผ่านมือถือและสั่งการกล้องได้ผ่านแอปพลิเคชัน นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,975 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10
ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลกล้องวงจรปิดใส่ซิมที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้กล้องวงจรปิดใส่ซิมอยู่หรือเปล่าครับใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดกล้องวงจรปิดใส่ซิมทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกล้องวงจรปิดใส่ซิมยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับเพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบาย